สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ TheSaMET!NEWS ครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมเฟรมสัมภาษณ์ในรายการของเรา เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
เดี๋ยวมันไปนั่งกินอยู่
ชมนี้เลยอยู่กับดรน้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเป็นงาน
วันเกิดค่ะ
วันเกิดนะฮะแล้วก็แฟนโชว์
วันเกิดปลอม <laughs> เพราะวันเกิดจริง 13 ค่ะ แต่วันนี้เป็น 31 ค่ะรักเหมือนกัน
ครับ นี
นี่ก็นี่
่
ได้เหมือนกันนะคะค่ะ
แล้วก็มากกว่าวันเกิดเนี่ยมีงานแฟชั่นโชว์ด้วย
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ชวนน้องๆนางงามต่างเวทีนะคะ
นะ
มาร่วมกันวันนี้มิสเอิร์ธขอทำตัวเป็นเจ้าภาพ เพื่อให้น้องๆนางงามได้มีโอกาสได้ร่วมทำบุญนะคะ
อืม ครับ
โดยการเดินแบบเครื่องเพชรนะคะ วันนี้เพื่อเชิญชวนให้คนมาซื้อเพชร
อืม
แล้วเราแบ่ง 10% โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ
ครับ
นะคะ ให้กับ กองทุนของสิ่งแวดล้อมไทย 5% ค่ะแล้วก็มอบให้กับเด็กและสตรีที่ประสบภาวะสงครามในขณะนี้ที่ประเทศยูเครนส่งตรงไปถึงประเทศยูเครนเลย 5% ค่ะเท่ากับวันนี้ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ
อืม อืม ครับ ครับ อืม
10% เราส่งให้ทั้ง2กองที่มีความหมายกับโลกใบนี้มากๆเลย คือกองสิ่งแวดล้อมและกองของมิส ของยูเครนค่ะ เพื่อเด็กและสตรีค่ะ เพื่อประสบภาวะสงครามค่ะ
ได้เลย ได้เลยครับ
ก็เลยมาชวนน้องๆ Miss Universe Thailand ค่ะ แล้วก็ Miss Thailand นางสาวไทยนะคะ
อืม
ก็ น้องบิ้นนะคะ International เพิ่งกลับจากปุตตีลงเครื่องมาก็มาหาแม่น้องเลย
ใช่
ลูกรักลูกรัก แล้วก็มีน้องแอนโทเนียโฮซิลนะคะ
อืม
Supranational ค่ะ วันนี้ก็มาเพราะว่ามาทุกปีอยู่แล้วเราหยุดจัดไป2ปี
ครับ
ปีนี้เป็นปีที่3ก็ถึงเวลาต้องได้เจอกัน
ได้เลยครับ
ค่ะ
ก็จะถึงเทศกาลมิสเอิร์ธประจำประเทศไทยแล้วนะฮะสาวงามท่านใดนะฮะที่ต้องการที่จะมาประกวดในเวทีนี้นะฮะจะต้องเตรียมตัวอย่างไรและมีประกวดจัดเมื่อไหร่
ใช่ค่ะ แม่ก็จะบอกว่าก็คุยกันอยู่ว่าอาจจะเป็นเดือนสิงหาไม่อาจจะสิงหาคมนี้นะคะก็เจอกันโปรดติดตามนะคะแต่ว่าเราก็จะมีทริคนิดนึงคือเราอยากรู้ว่าใครตั้งใจมาจริงๆการตั้งใจก็แปลว่าเตรียมตัวแล้วก็พร้อมแล้วก็ลุยเลยนะคะแม่อาจจะเปิดรับสมัครก่อนนะคะเพื่อ
ครับ อืม
encourage ให้คนมาเร็วก็ได้ 30,000 ค่าเข้ารอบ
ครับ ว้าว
มากลางๆก็ได้ 20,000 ถ้ามาช้าหน่อยก็ได้แค่10,000เดียว
ได้เลย
เพราะว่าเราใช้กำลังใจด้วยใช้ค่าตอบแทนเป็นเครื่อง จูงใจด้วยนะคะให้น้องได้ไปเตรียมตัว
ได้เลย ได้เลยครับ ได้เลยครับ
ค่ะ
เรียนเชิญคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะแล้วก็แฟนๆนางงามทั้งหลายเนี่ยติดตามการประกวดเวที Miss Earth ของปีนี้
ค่ะก็อยากบอกว่าเป็นเวทีหนึ่งที่ตั้งใจนะคะแล้วก็เข้าใจ ของคำว่าแฟนนางงามแล้วก็เข้าใจคำว่าเราการพัฒนานางงามในรูปแบบของการเป็นสิ่งแวดล้อมหรือว่าดูแลด้านสิ่งแวดล้อมเป็นหลักในช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการทำงานหนักมากๆจึงต้องมีการ
อืม
PR นะคะ
ได้
Miss Earth Thailand แล้วก็ร่วมมือกับทางทุกๆเวทีที่เป็นเวทีชั้นนำนะคะแล้วหวังว่าความสัมพันธ์นี้ความรักนี้จะทำให้โลกเราดีขึ้นค่ะ
ได้เลยขอบคุณดรน้องมากครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ย